ครับก็เดี๋ยวจะเริ่มทำการทดลองแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะใส่ถั่วลงไปเนาะ ถั่วที่ใช้ก็1 กิโลพอดีนะครับ1 กิโลพอดีเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องแล้วก็เปิดลมนะเนื่องจากลมไม่ร้อนเนี่ย ก็จะใช้ ตัวนี้นะครับเป่าไปด้วย ซึ่งแต่ละรอบจะกินเวลาประมาณ15 นาทีที่เราจะตามขนาดของอนุภาคคือ พอ15 นาทีเราก็จะต้องเอาถั่วสุ่มขึ้นมาวัดทีหนึ่งเพื่อดูว่าขนาดของถั่วเป็นเท่าไหร่ นะครับอาจจะสัก 2-3 เมตรก็ได้นะประมาณ 2-3 เมตรเพื่อจะหาค่าเฉลี่ยนะครับ ทุกครั้งที่เรา สุ่มขึ้นมา ทีนี้ระหว่างช่วง15 นาทีที่เราวัดค่าเนี่ยสมมุติผ่านไป15 นาทีแรกใช่ไหมตอน7 นาทีแรกก่อน พอ7 นาทีปุ๊บเราก็จะเอาน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยโรยลงไปเพื่อล่อผลึกนะครับซึ่งการเอาน้ำตาลไอซิ่งโรยลงไปเนี่ยก็เพื่อให้มันเร็วขึ้นนั่นเองเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาในการเลี้ยงเม็ดเป็นวันๆเหมือน hard panning เนาะเราก็จะทำ soft panning เนาะ แล้วก็พอผ่านไปอีก7 นาทีคือ15 นาทีแรกก็วัดขนาดอนุภาคขนาดถั่วนะแล้วก็ หลังจาก15 นาทีแรกผ่านไปอีก7 นาทีเราก็เทไอซิ่งสลับไปเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นอีกพอครบ15 นาทีที่2ก็วัดขนาดถั่ว พ้นไปอีก7 นาทีก็โรยไอซิ่งอย่างนี้ครับสลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเสร็จเนาะนะ เปิดเครื่อง ทีนี้เนื่องจากว่า มันไม่ค่อยจะสม่ำเสมอเราจะต้องใช้พายไม้ในการ มาช่วยกวนนะครับ เราก็จะใช้พายไม้เนี่ย ในการช่วยเขี่ย นะครับ อย่างเงี้ย ระหว่างนั้นก็เปิดไปด้วย ถ้า7 นาทีแล้ว ก็เดี๋ยวผู้ช่วยทดลองก็จะบอกนะว่า7 นาทีแล้วจะได้เอาน้ำตาลไอซิ่งไปโรยเนาะ นะครับ ตัวเป่าลมเสริมเนี่ยเราจะไม่เป่าตลอดเวลาเพราะว่ากลัวมันจะร้อนเกินไปไอตัวเครื่องเดี๋ยวตัวเครื่องเป่าสีขาวๆเนี่ยจะเสียเราก็จะหยุดเป็นระยะแต่ก็คอยเป่าเป็นระยะเนาะ ถ้าถึง7 นาทีแล้วก็ ตอนนี้ไม่รู้กี่นาทีแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวถ้าใครมา ทำการทดลองจริงๆนะครับในเทอมหน้าหรือเทอมไหนถ้าอยากจะทำเนี่ย แล้วเรามาทำการทดลองกันจริงๆตอนที่โควิดมันอาจจะซาแล้วนะเราไม่รู้นะ ก็ทำแบบนี้นะครับ เห็นรายละเอียดในวิดีโอแล้ว ที่ต้องเกี่ยวคอยเกี่ยวเพราะมันจะติดนะติดจริงๆนั้นถ้าในโรงงานเนี่ย มันจะพอมัน เทลงไปแล้วมันจะด้วยน้ำหนักของมันเยอะเนาะของมันเยอะกว่านี้มันจะขัดสีกันแรงจนกระทั่งมันหลุดออกมาเองนะทีนี้เราใส่ของน้อย ก็เลยอาจจะต้องเกี่ยช่วยเกี่ยไปหน่อย ต้องช่วยเลยแหละเพราะว่ามันของมันน้อยมันไม่มีน้ำหนักในการที่จะซัดกันเองเนาะ เราก็ จะต้องช่วยเกี่ยให้มันติด ตอนนี้ก็ผ่านไป
5 นาที
ยังไม่ถึง7 นาทีนะครับ
6 นาที
ประมาณ1 นาทีนะครับ ทีนี้เครื่องมันเก่าหน่อยบางทีถ้ามันหยุดหมุนเราจะต้องช่วยมันหมุนหน่อย จะเห็นว่าพอผมโรยน้ำตาลไอซิ่งชูการ์ลงไปรอบผลึกแล้วเนี่ย มันก็จะแห้งไวขึ้น เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อกี้นี้เม็ดมันไม่ได้มีการ หมุนออกมาใช่ไหมถ้าเกิดว่าเห็นไหมก็ยังติดอยู่แต่ว่าพอโรยลงไปเนี่ยมันจะแห้งไวเลย นะครับ เนี่ยที่จริงแล้วเม็ดมันควรจะหมุนแบบนี้ เนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเม็ดมันน้อยถ้าเกิดว่ามันมีน้ำตาลเหนียวอยู่มันก็จะไม่ค่อย นัวกันแบบนี้ไม่ค่อยหมุนกระทบกันแบบนี้เนาะมันจะติด และตอนนี้ก็ ประมาณ8 นาทีนะครับ เดี๋ยวพอครบ15 นาทีก็จะเอามาวัดครั้งแรก ก็จะใช้ถ้วยเนี่ยเอาออกมา สัก2-3 เม็ดแล้วมาวัด พอวัดเสร็จก็จะโยนกลับเข้าไปใหม่ เวลาวัดเราก็จะวัดทั้งด้านยาวและด้านสั้นนะที่เปิดการสองด้านของตัวนะครับโดยที่ว่าเราจะใช้เวอร์เนียร์ในการวัด นะครับ ก็จะมี การวัดนะครับ ตอนนี้คือทำให้วัดให้ดูเฉยๆก็มีวัด ด้านยาว วัดด้านยาวของถั่วนะครับวัดด้านยาว กับ วัดด้าน สั้นของถั่ว เนาะ แล้วเราก็ค่อยมาหาค่าเฉลี่ยเอา ก็ใช้ประมาณ10 เมตรนะครับ อันนี้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางก่อน เส้นผ่านศูนย์กลางก่อนจะเคลือบ หลังเคลือบก็ วัดทีละ15 นาทีแล้วดูการพัฒนาการของ ตอนนี้ก็ผ่านไป กี่นาทีแล้ว10 นาทีเนาะอีก5 นาที10 นาทีอยู่นะครับ ประมาณ12 นาที ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นั่นคือตอนที่มันแห้งดีแล้วแล้วมันก็กำลัง ขัดสีซึ่งกันและกันในตัวของแกนมันนะ มา13 นาทีและอีก2 นาทีนะครับ ตรงนี้มันดูแห้งดีแล้วผมจะสุ่มมาเลยแล้วกัน 3 เมตรนะครับ3 เมตร ตอนนี้เวลา ไม่เห็นเวลาเดี๋ยวลองเช็คเวลาดูหน่อยว่ามันใกล้15 นาทีหรือยัง อีก4 นาที พอครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็จะเทน้ำลงไปเป็นน้ำเคลือบชั้นที่2เนาะ ครับ เทลงไป ประมาณสักปีครึ่งก็พอ ครับ ถ้าหากว่าเครื่องมันหยุดเนี่ยก็ต้องเครื่องมันหมุนหน่อย โอเคงั้นเราก็จะ จบการสาธิตทำในคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเราจะทำอย่างนี้เป็นรอบๆไปเดี๋ยวนักศึกษาคอยดูผลที่เขาวัดนะครับว่า ขนาดของ ถั่วหลังจากการเคลือบแล้วเนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วก็แต่ละจุดข้อมูล มันมีการ เม็ดมันจะโตขึ้นมา มากแค่ไหนเนาะนะครับ